สวัสดีค่ะ ดิฉันก้อยสุทธินี และคุณกำลังฟัง TIPMSE Talk Podcast 2021 Talk เรื่องราวของบรรจุภัณฑ์ที่คุณอาจไม่เคยรู้ TIPMSE Talk สนับสนุนโดย บริษัทเนสเล่ไทยจำกัด สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังขอต้อนรับเข้าสู่ TIPMSE Talk 2021 มาเปลี่ยนบรรจุภัณฑ์ใช้แล้วให้เป็นวัตถุดิบกันค่ะ อยู่กับเราทีมงานสถาบันการจัดการบรรจุภัณฑ์และรีไซเคิลเพื่อสิ่งแวดล้อม สภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยหรือ TIPMSE ดำเนินรายการโดยดิฉัน ก้อยสุทธินีสิริมนูนค่ะ เราจะนำเรื่องราวสาระน่ารู้ ข่าวสาร แง่คิด และมุมมองของบรรจุภัณฑ์กับสิ่งแวดล้อม มานำเสนอในแบบที่เข้าใจง่ายๆค่ะ ประเทศไทยที่ผ่านมาการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมกว่า 3 ทศวรรษ ได้ก่อให้เกิดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมและความเสื่อมโทรมของทรัพยากรธรรมชาติ การจัดการสิ่งแวดล้อมมีการใช้เครื่องมือในการจัดการสิ่งแวดล้อมที่แตกต่างไปจากในอดีต ที่เน้นในการใช้นโยบายหรือมาตรการทางกฎหมายกำหนดบทปฏิบัติและบทลงโทษ เพื่อควบคุมไม่ให้เกิดการกระทำผิด ที่มีผลให้สิ่งแวดล้อมถูกทำลาย หรือการใช้เครื่องมือที่ทันสมัย เทคโนโลยีต่างๆ เข้ามาช่วยบำบัดกำจัดหรือปกป้องสิ่งแวดล้อม แต่เหมือนหลาย ๆ เครื่องมือยังมีข้อจำกัด หรือมีบริบทที่ไม่เหมาะสมกับบางกลุ่ม ซึ่งเป็นแหล่งกำเนิดมลพิษหรือผู้ก่อมลพิษ ในปัจจุบันนานาประเทศได้มีการนำเครื่องมือทางเศรษฐศาสตร์ Economic Instrument มาสนับสนุนการจัดการสิ่งแวดล้อม ซึ่งเครื่องมือทางเศรษฐศาสตร์เป็นกลไกสำคัญอันหนึ่งในการทำให้สินค้าและบริการสะท้อนต้นทุนทางด้านสิ่งแวดล้อม ตามหลักการผู้ก่อมลพิษเป็นผู้จ่ายหรือ Polluter Pay Principle เป็นมาตรการที่สร้างแรงจูงใจให้ผู้ก่อมลพิษและผู้บริโภคเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมและดำเนินกิจกรรมที่ลดการสร้างมลพิษ โดยมาตรการทางเศรษฐศาสตร์เป็นการกำหนดมาตรการเกี่ยวกับราคาภาษี ค่าธรรมเนียม อัตราดอกเบี้ย สินเชื่อ ค่าปรับ เงื่อนไขการมัดจำสินค้า การสร้างระบบตลาดของสิ่งแวดล้อม เพื่อเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมของภาคธุรกิจ การผลิตและประชาชนในลักษณะที่เป็นคุณต่อสภาพสิ่งแวดล้อม เพื่อจูงใจให้ลดการบริโภค ลดการปล่อยมลพิษ ลดการทิ้งขยะของเหลือใช้ และร่วมมือกับภาครัฐในการนำกลับมาใช้ใหม่ ตัวอย่างของมาตรการทางเศรษฐกิจได้แก่ ภาษีมลพิษเพื่อจูงใจให้มีการปล่อยมลพิษลดลง การให้เงินช่วยเหลือในกิจกรรมบางประเภท เพื่อสร้างแรงจูงใจให้ประชาชนหันมาทำกิจกรรมที่เป็นประโยชน์ต่อสิ่งแวดล้อมมากขึ้น เป็นต้น อย่างไรก็ตามการจัดการสิ่งแวดล้อมอาจต้องบูรณาการเครื่องมือต่างๆมาใช้ร่วมกัน ในตอนหน้าเราจะมารู้จักเครื่องมือด้านเศรษฐศาสตร์กันมากขึ้นค่ะสำหรับวันนี้นะคะก้อยและ TIPMSE Talk คงต้องลาคุณผู้ฟังไปก่อนค่ะ มาพบกันใหม่ในตอนหน้านะคะ อย่าลืมนะคะถ้าคุณผู้ฟังมีคำถามหรือว่าอยากแลกเปลี่ยนประสบการณ์เกี่ยวกับบรรจุภัณฑ์หรือว่าสิ่งแวดล้อม ก็สามารถเข้ามาคุยกับพวกเรานะคะ ได้ที่ Facebook ของ TIPMSE ค่ะ TIPMSE TIPMSE แล้วพบกันใหม่ตอนหน้ามาทอล์กเรื่องราวเกี่ยวกับบรรจุภัณฑ์ที่คุณไม่เคยรู้มาก่อนสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนสวัสดีค่ะ